เอ เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมนะ เราถึงยอมจ่ายแพงกว่าเพื่อกาแฟร้านโปรด ทั้งๆที่ก็มีร้านอื่นอยู่ข้างๆ หรือว่าทำไมสินค้าบางอย่างเนี่ยถึงชอบจัดโปรโมชั่นลดราคาบ่อยๆ เอาจริงๆนะครับ เบื้องหลังการตัดสินใจเล็กๆ น้อยๆ ในทุกวันของเราเนี่ย มันมีพลังบางอย่างที่มองไม่เห็นคอยกำกับอยู่ครับ และพลังที่ว่าเนี่ยก็คือเศรษฐศาสตร์นั่นเอง วันนี้เรามาลองถอดรหัสเรื่องนี้ไปพร้อม ๆ กันครับ มาเริ่มกันที่คำถามที่ โอ้โห น่าจะถามกันทุกวันเลยนะครับ วันนี้กินอะไรดี ฟังดูเหมือนเป็นเรื่องง่ายๆ สบายๆ ใช่ไหมครับ แต่เชื่อไหมครับว่า แค่คำถามนี้คำถามเดียวนี่แหละ มันคือประตูบานแรกที่เปิดเราเข้าไปสู่โลกของเศรษฐศาสตร์แล้วล่ะครับ ใช่แล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นการเลือกว่าจะกินกะเพราไก่ หรือจะกินข้าวขาหมูดี จะนั่งรถไฟฟ้า หรือว่าจะขับรถไปทำงาน หรือแม้แต่การเลือกเสื้อผ้าจากในตู้เนี่ย ทุกอย่างที่เราเลือกล้วนเป็นการตัดสินใจในเชิงเศรษฐศาสตร์ทั้งนั้นเลยครับ ทีนี้คำถามก็คือ แล้วทำไมเราถึงต้องเลือกตลอดเวลาล่ะครับ อะไรคือเหตุผลที่มันบีบให้เราต้องตัดสินใจอยู่เรื่อยไป เรามาดูแก่นแท้ของปัญหานี้กันเลยครับ นี่แหละครับ คือแก่นของเศรษฐศาสตร์เลย ฝั่งหนึ่งคือ ความต้องการของเรามันไม่มีที่สิ้นสุด อยากได้ไปหมดทุกอย่างเลยครับ แต่อีกฝั่งหนึ่ง เงินในกระเป๋า เวลาในแต่ละวัน หรือทรัพยากรบนโลกใบนี้ มันมีจำกัด ไอช่องว่างระหว่างสิ่งที่อยากได้ กับสิ่งที่มีนี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นเลย ที่มันบีบให้เราต้องเลือกอยู่ตลอดเวลา และศาสตร์ที่เอาไว้ศึกษาการตัดสินใจเล็กๆ ในระดับบุคคลแบบนี้เนี่ยแหละครับ เราเรียกว่าเศรษฐศาสตร์จุลภาคครับ ให้ลองนึกภาพตามนะครับ มันเหมือนกับการที่เราใช้กล้องจุลทรรศน์ซูมเข้าไปดูเลย ว่าแต่ละคน แต่ละบ้าน หรือแต่ละบริษัทเนี่ย เขาบริหารจัดการของที่มีอยู่อย่างจำกัดกันยังไง เอาละครับ งั้นเรามาเริ่มแกะกล่องเครื่องมือของเศรษฐศาสตร์จุลภาคกันดีกว่า โดยจะเริ่มจากฝั่งของผู้บริโภค หรือก็คือตัวเราๆนี่แหละครับ ซึ่งก็คือพลังของอุปสงค์นั่นเอง ทีนี้มีจุดสำคัญเลยนะครับ ในโลกของเศรษฐศาสตร์เนี่ยคำว่าอุปสงค์ หรือ demand มันลึกซึ้งกว่าแค่คำว่าอยากได้นะครับ มันต้องมีครบสองอย่างเลย อย่างแรกคือ เต็มใจที่จะซื้อ และอย่างที่สองที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ มีความสามารถที่จะซื้อค่ะ พูดง่ายๆเลยนะ ผมอาจจะอยากได้ซูเปอร์คาร์มากๆ แต่ถ้าไม่มีเงินซื้อ แบบนี้ก็ยังไม่นับว่าเป็นอุปสงค์ในทางเศรษฐศาสตร์นะครับ และนี่ก็คือหัวใจสำคัญของฝั่งผู้ซื้อเลยครับ ที่เรียกว่ากฎของอุปสงค์ หลักการมันง่ายมากๆเลยครับ พอของแพงขึ้น คนก็อาจจะไม่อยากซื้อ แต่พอของลดราคาเท่านั้นแหละ คนแห่กันมาเต็มร้านเลย สรุปง่ายๆก็คือ ของยิ่งถูก คนก็ยิ่งอยากซื้อ ของยิ่งแพง คนก็ยิ่งซื้อน้อยลง เป็นธรรมชาติของคนเราเลยใช่ไหมล่ะครับ เรามาดูตัวอย่างจริงกันดีกว่าครับ สมมุติว่ามีร้านสุกี้ร้านหนึ่ง ปกติตั้งราคาบุฟเฟ่ต์ไว้ที่ สามร้อย บาท คนก็อาจจะคิดแล้วคิดอีกกว่าจะเข้าไปกิน แต่พอวันหนึ่งร้านแปะป้ายโปรโมชั่นเปรี้ยง ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เหลือแค่ ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นแหละครับ ผลคืออะไรครับ โอ้โห คนแน่นร้านเลย นี่แหละครับ คือพลังของกฎอุปสงค์ที่เกิดขึ้นจริงในชีวิตประจำวันของเราเลย เอาละครับ เมื่อกี้เราดูฝั่งคนซื้อไปแล้ว ทีนี้เราลองมาพลิกมุมมอง ไปดูอีกด้านของสมการกันบ้าง นั่นก็คือฝั่งของผู้ผลิต หรือคนขายครับ ฝั่งนี้เราจะเรียกว่าอุปทานหรือ supply ครับ คิดแบบง่ายๆในมุมของคนขายเลยนะ ยิ่งขายของได้ราคาดี ก็ยิ่งอยากจะผลิตออกมาขายเยอะๆ ถูกไหมครับ เพราะนั่นมันหมายถึงกำไรที่มากขึ้นยังไงล่ะ เอาล่ะ ตอนนี้เรามีทั้งพลังจากฝั่งคนซื้อที่เรียกว่าอุปสงค์ และพลังจากฝั่งคนขายที่เรียกว่าอุปทาน แล้วเมื่อพลังทั้งสองฝั่งนี้มาเจอกัน จะเกิดอะไรขึ้นคำตอบก็คือ มันก่อให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าตลาดขึ้นมาครับ และจุดที่เหมือนมีเวทมนต์เกิดขึ้นก็คือ ตอนที่ความต้องการซื้อกับความต้องการขาย มาเจอกันที่จุดเดียวกันพอดีเป๊ะ เราเรียกจุดนี้ว่า จุดดุลยภาพของตลาดครับ มันคือจุดที่ทั้งคนซื้อ และคนขายต่างก็แฮปปี้ทำให้ราคาสินค้ามันนิ่ง ไม่พุ่งขึ้นหรือดิ่งลงไป พอฟังมาถึงตรงนี้ อาจจะรู้สึกว่ามันเหมือนทฤษฎีในห้องเรียนหรือเปล่านะ แต่เอาเข้าจริงแล้ว ความเข้าใจเรื่องอุปสงค์อุปทานนี่แหละครับ คืออาวุธสำคัญที่ธุรกิจต่างๆ เนี่ยเขาใช้เพื่อเอาตัวรอด และเติบโตในโลกแห่งความเป็นจริงเลยล่ะครับ ให้ลองนึกภาพตามนะครับ ธุรกิจเนี่ยจะใช้หลักการพวกนี้เหมือนเป็นคู่มือเลย อย่างแรกเขาก็จะคาดการณ์ก่อนว่าลูกค้าอยากได้อะไร หรือก็คือดูอุปสงค์นั่นเอง จากนั้นก็ไปส่องดูคู่แข่ง แล้วก็มาตั้งราคาที่คนยอมจ่าย และตัวเองก็ได้กำไร สุดท้ายก็ไปพัฒนาสินค้าให้ออกมาตอบโจทย์ความต้องการนั้นๆ เห็นไหมครับว่าทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันหมดเลย ดังนั้นนะครับ การทำความเข้าใจเรื่องอุปสงค์และอุปทานเนี่ย มันเลยไม่ใช่แค่การท่องจำทฤษฎี แต่มันคือการเข้าใจหัวใจของตลาดเลยก็ว่าได้ ซึ่งนี่แหละครับ คือกุญแจสำคัญที่จะทำให้ธุรกิจประสบความสำเร็จได้ ในโลกที่การแข่งขันมันสูงอย่างทุกวันนี้ สุดท้ายนี้ก็อยากจะชวนให้ลองคิดตามกันดูเล่นๆนะครับว่า ในครั้งต่อไปที่กำลังจะตัดสินใจซื้อของสักชิ้นหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นแค่กาแฟสักแก้ว หรืออาจจะเป็นของชิ้นที่ใหญ่กว่านั้น ลองมองให้ลึกลงไปดูสิครับว่า เอ๊ะมันมีพลังที่มองไม่เห็นอะไรบ้างนะ ที่กำลังชี้นำการตัดสินใจของเราในครั้งนั้นอยู่